วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา ประชาชนโดยเฉพาะทวีปเอเชีย ต่างร่วมรำลึกถึงธรณีพิบัติภัยสึนามิ หรือคลื่นยักษ์ ที่ซัดถล่มหลายประเทศทั้งอินโดนีเซีย ศรีลังกา อินเดีย และไทย ฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า สองแสนสองหมื่น คน ซึ่งบรรจบครบ สิบ ปีพอดี บรรยากาศตลอดสัปดาห์นี้จึงอบอวลไปด้วยความโศกเศร้า แม้จะเพิ่งผ่านเทศกาลคริสต์มาสมาได้เพียงหนึ่งวัน ประชาชน ญาติผู้เสียชีวิต พร้อมใจมารวมตัวกันตามจุดประสบภัยของเมื่อ สิบ ปีก่อน อาทิเขาหลักจังหวัดพังงา เกาะภูเก็ต และเกาะพีพี ผู้คนหลากเชื้อชาติ นำพวงมาลามาวาง เพื่อแสดงความไว้อาลัยถึงคนรักที่จากไป ร่วมสงบนิ่ง และจุดเทียนรำลึกถึงความสูญเสียในเหตุการณ์ครั้งนั้น ยี่สิบหก ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราว แปดนาฬิกาตามเวลาในไทย แผ่นดินไหว เก้าจุดสาม ริกเตอร์ เกิดขึ้นนอกชายฝั่งเกาะสุมาตราของอินโดนีเซีย ราว สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ครึ่งชั่วโมงให้หลัง คลื่นสึนามิความสูงเกือบ สามสิบห้า เมตร ซัดถล่มตามแนวชายฝั่งจังหวัดอาเจะ หมู่บ้านหลายสิบแห่งราบเป็นหน้ากลอง อีกชั่วโมงถัดมา หรือ เก้านาฬิกาสามสิบนาที ท่ามกลางบรรยากาศรื่นเริงช่วงปลายปี ตามสถานที่ท่องเที่ยวชั้นนำอย่างภูเก็ต เขาหลักและเกาะพีพี คลื่นยักษ์ถมถล่ม ปะทุเป็นความโอลหม่าน นักท่องเที่ยวแตกฮือพากันหนีตาย มีผู้เสียชีวิตราว ห้าพันสี่ร้อย คน เกือบครึ่งเป็นชาวต่างชาติ นายสตีฟ แมคควีนี เจ้าหน้าที่ตำรวจชาวอังกฤษ ผู้รอดชีวิตจากธรณีพิบัติภัยครั้งนั้น ระหว่างมาท่องเที่ยวที่จังหวัดพังงา เล่าถึงความรู้สึกและประสบการณ์ในวันนั้นว่า
Everything I could see was water. There was, I couldn't see any buildings above it. I couldn't see inland really. And it just felt like being dropped in the middle of a, a really rough ocean. It felt really just bizarre because it was the most peaceful place before, half an hour before, it was absolutely perfect. It was paradise. People are people are getting on, and I think I think the Thais are very resilient. I think they're very strong people, and this this stretch of coastline is maybe proof of that. You know, they they may they don't want to mourn. They they're probably not that keen on the memorials. They want to get on with it and be left alone to to build their lives and and to work hard. That's
นายแอนดี้ชักกา เจ้าหน้าที่บริหารองค์กรอาสาสมัครภัยพิบัติสากล ชาวอังกฤษอีกคนที่รอดชีวิตจากเหตุสึนามิในไทย เล่าว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นได้เปลี่ยนชีวิตเขาไปอย่างสิ้นเชิง
For a long time, not sure if I was gonna make it or not. I mean, I was losing a lot of blood, and um, I tried to try to move myself, but, but couldn't do so. And, you know, I was just wondering why help wasn't coming. I had no idea that all the emergency services had been destroyed as well. And it was, yeah, just a very, very long four hours kind of waiting there and, and not knowing if I was gonna live or die, basically. After going through the tsunami, my previous job felt kind of meaningless, and I knew I wanted to do something else. So basically, I, de- I decided I was I was gonna, gonna try and do this now then as a career. So I, I ended up doing a master's in international development, Uh, I volunteered again in Peru after an earthquake, um, and it was at that point um, a group of us basically said, you know, we, we think we can set something up and, and, and you know, make an organisation. And that, that was about six years ago. Um, and yeah, we're still doing it to this day, basically.
ข้ามมาที่จังหวัดอาเจของอินโดนีเซีย ซึ่งได้รับผลกระทบหนักจากสึนามิในครั้งนั้น ประชาชนทั่วทั้งจังหวัด พร้อมใจร่วมพิธีสวดภาวนาตามสุเหร่า เพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนในวันนั้น แต่ท่ามกลางความเศร้าสลด ประชาชนบางคนระบุว่าในวิกฤตกลับมีโอกาส เพราะคลื่นสึนามิได้ทำให้สงครามแบ่งแยกที่มีมานานในจังหวัดอาเจสิ้นสุดลงได้ ขณะที่ผ่านไป สิบ ปี มาวันนี้จังหวัดอาเจได้ฟื้นตัวและเจริญรุ่งเรืองมากกว่าแต่ก่อน อย่างที่เมืองเมลาโบ ซึ่งมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้นกว่า เจ็ดพัน คน ไร้ที่อยู่อาศัยเกือบ สี่หมื่นห้าพัน คน ถนนถูกทำลาย ระบบโทรคมนาคมล่ม จนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกนานหลายสัปดาห์ มาวันนี้จะได้เห็นบ้านเรือนและสุเหร่างดงามแห่งใหม่ แตกต่างจาก สิบ ปีก่อนอย่างเห็นได้ชัด แล้วคำถามว่าตอนนี้ไทยพร้อมหรือยัง หากต้องเผชิญกับธรณีพิบัติภัยเช่นนั้นอีก ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประเทศโดยรอบมหาสมุทรอินเดีย ได้ร่วมกันจัดตั้งระบบเตือนภัยสึนามิแห่งมหาสมุทรอินเดีย โดยมีอินโดนีเซีย ออสเตรเลีย และอินเดีย เป็นศูนย์กลางตรวจสอบข้อมูลจากทุ่นใต้ทะเลลึก วัดแรงสั่นสะเทือนของเปลือกโลก และระดับคลื่น ซึ่งหากพิจารณาว่ามีอันตราย จะกระตุ้นให้เสียงสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นทันที รวมถึงส่งข้อความเตือนไปยังโทรศัพท์มือถือของเจ้าหน้าที่ เพื่อสั่งให้เริ่มการอพยพได้อย่างทันท่วงที ข้อพิสูจน์ว่าระบบนี้ใช้ได้ผลหรือไม่ คือเมื่อสองปีก่อน หลังเกิดแผ่นดินไหวนอกเกาะสุมาตรา เจ้าหน้าที่ได้เร่งอพยพประชาชนทั้งในจังหวัดอาเจและประเทศไทย ภายในเวลาเพียง สิบสอง นาทีเท่านั้น อย่างไรก็ดี ประธานสำนักงานด้านภัยพิบัติของสหประชาชาติเตือนว่า สิ่งสำคัญคือประชาชนต้องตื่นตัวเสมอ อย่านิ่งนอนใจ แม้ภัยพิบัติครั้งใหญ่จะผ่านมา สิบ ปีแล้วก็ตาม เพราะเราไม่มีทางทราบได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ทศพลชัยสำริดผล ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงาน